สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนำคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อ topic ที่ว่า คนที่เขาทำของปิดกั้นดวงชะตาของคุณ เขาจะแพ้ภัยตัวเองไหมนะก่อนอื่นก็ต้องขอตรวจดวงชะตา ตรวจพลังงานชีวิตของคุณก่อนนะคะ ลัคนาราศีของคนที่มาเจอคลิปคลิปนี้ Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ มาราศีเมษราศีพิจิก Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ Earth ธาตุดินพฤษภกรรมกร Aries ราศีเมษธาตุไฟ Leo ราศีสิงห์ธาตุไฟ Taurus ราศีพฤษภธาตุดิน Aquarius ราศีกุมธาตุลม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมีหนึ่ง สี่ ห้า สิบเจ็ด สอง เก้า สิบเอ็ด แล้วก็ยี่สิบหกนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องมาตรวจพลังงานดวงของคุณนะคะว่า ชีวิตของคุณนะคะกำลังเจอหรือว่าประสบกับเรื่องราวเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีใครปิดกั้นดวงชะตาของเราอยู่หรือเปล่านะคะ ขออนุญาตเอ่อเปิดพลังงานของคุณนะคะ มีใครนะคะทำคุณไสยปิดกั้นดวงชะตาชีวิตของคุณอยู่หรือเปล่า หรือว่าดวงชะตาของคุณถูกปิดกั้นจากอะไรนะ ปิดกั้นดวงชะตาจากอะไร มีปัญหาอะไรไหม The Hermit มีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ ที่สอดส่องดูแลปกป้องชีวิตของคุณไพ่ The Judgment ออกมา บอกว่าดวงชะตาของคุณกำลังเจอวิบากกรรมนะมาจากการกระทำของตัวของคุณนี่แหละนะคะ ซึ่งวิบากกรรมตรงนี้มันปิดกั้นในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของโชคลาภ ในเรื่องของความต้องการนะคะ ในเรื่องของความสำเร็จนะคะ เป็นในเรื่องของวิบากกรรมเกี่ยวกับการทำงาน ความรู้ความสามารถนะคะ ความคิดนะ แล้วก็ในเรื่องของไอเดียในการทำงานต่างๆนะ คุณอาจจะมีความรู้สึกทุกข์ใจหนักอกหนักใจกับงานที่ทำนะคะ แล้วก็แปดดาบตรงนี้น่าที่จะเป็นความรู้สึกที่แบบเครียดกดดันกำลังหาทางออกนะ แต่ยังไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากความรู้สึกตรงนี้ได้ เจ็ดถ้วยตรงนี้มีปัญหาในเรื่องของการเงินการงานนะคะ รายได้ สิ่งที่เราต้องการนะความฝัน มันรู้สึกว่าคือมันทำอะไรก็เหน็ดเหนื่อยไปหมดซะทุกอย่าง นะคะ มันหนักอกหนักใจซะทุกอย่างปัญหาเข้ามาในชีวิตนะคะ ทั้งเป็นในเรื่องของความรัก ทั้งเป็นในเรื่องของสภาวะบุคคลรอบข้าง เจ้ากรรมนายเวร นะเพื่อนที่ทำงาน หัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เพ่งเล็ง ความรู้ความสามารถสติปัญญาของคุณนะคะ เหมือนกับคิดวกวนสับสน ทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับ เหมือนจิตใต้สำนึกของเราอะ ผูกติดอยู่กับความวิตกกังวลใจนะคะ แล้วทำให้ ไม่สามารถที่จะมีไอเดีย หรือว่าสร้างสรรค์นะ เอ่อผลของการทำงานนะ มันเหมือนกับว่าคือสิบคทาเนี่ย ภาระ ต่างๆมากมายมันหนักอึ้ง ยังหาทางออกไม่ได้ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่พรหมยานดีกว่านะคะว่า เพราะว่าเปิดไพ่พรหมยานออกมาแล้วนะคะ มีพลังงานของพระราหู นะคะอาจจะ ชะตาชีวิตของคุณนะคะ ในพื้นดวงชะตานะคะ อาจจะมีดาว ราหูนะคะ เลขแปดอยู่ในพื้นดวงชะตา ซึ่งส่งผลทำให้ตัวของคุณประสบพบเจอปัญหา ต่างๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เทพศุกร์ ไพ่เทพศุกร์นะคะ เป็นเทพแห่งโภคทรัพย์ ความอุดมสมบูรณ์ ความรัก แล้วก็ความร่าเริงความสดใส ความสะดวกสบายทั้งกายและใจนะคะ จะมาเยือนคุณ โดยเฉพาะในเรื่องความรักสำหรับคนโสด แต่สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรัก ก็ควรที่จะต้องระมัดระวัง เพราะว่า จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม นะคะ ก็ถือได้ว่าตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ นะคะ มีความมั่นคง มีความโดดเด่น มีชื่อเสียงนะคะ รูปร่างหน้าตาสวยหล่อเป็นที่รู้จักในสังคมของคุณ ก็ส่งผลทำให้ มีบุคคลรักและก็เมตตา ไพ่พระแม่คงคานะคะ เรียกได้ว่าตัวของคุณเป็นบุคคลที่มีจิตใจเมตตาอ่อนโยน มีจิตใจกว้างขวางเอื้อเฟื้อ แบ่งปันเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ เป็นผู้ที่บุคคลรอบข้าง อยากจะเข้ามา ขอความช่วยเหลือ หรือว่านะตัวของคุณเนี่ยมีความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่น ก็ทำให้ บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะ มองว่าคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะ ก็มีความรักและก็ศรัทธาในตัวของคุณ เชื่อมั่นในตัวของคุณ จึงนะคะ เข้ามาขอความช่วยเหลือ ด้วยก็มีในเรื่องของ ตัวของคุณมี อุดมการณ์นะคะ ยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งดีงาม นะคะ จินตนาการกว้างไกลทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะต่อเพศตรงข้ามต่อบุคคลรอบข้างอาชีพการงานก็ เป็นอาชีพเฉพาะด้านนะคะ แล้วก็พระขันธกุมาร พลังงานของตัวของคุณอาจจะมีพลังงานของความ เป็นเด็ก นะหรือว่าความเอาแต่ใจตัวเอง ในพื้นดวงชะตา แต่เป็นคนที่มีความขยันมีความมุมานะ วิริยะเพียรพยายามนะคะการเงินก็ การเงินการงานต้องใช้หยาดเหงื่อแรงงาน แลกมานะคะต้องใช้ความรู้ความสามารถ ถึงจะได้รับความสำเร็จนะคะเป็นคนที่ประมาทเลินเล่อในการใช้จ่ายเงินช่วงนี้เวลานี้นะคะให้ระมัดระวัง จะมีความเอาแต่ใจตัวเองนะแล้วก็ จะมีในเรื่องของถ้าหากตัวของคุณเป็นคนโสดนะคะจะมีความรัก ที่จะต้องใช้การแข่งขัน และไพ่พระพิฆเนศ พลังงานของ ไพ่พระพิฆเนศนะคะเป็นผู้ที่ชีวิตการงานราบรื่น ไม่ค่อยที่จะมีอุปสรรค อะไรนะคะเงินทองใช้ไม่ขาดมือ อาจจะทำให้นะเป็นคนที่ชะล่าใจในการใช้จ่ายเงินนะคะจิตใจโลเล แล้วก็นะระวังเป็นโรคอ้วนนะคะอาจจะสุขสบายหรือว่ากิน รู้อยู่สบายนะคะก็ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินและมีไพ่พระราหูเข้ามาก็ถือได้ว่า เอ่อความหมายของพระราหูเนี่ยนะคือยักษ์ที่คอยจับกลืนกินรัศมีของพระอาทิตย์ ช่วง ช่วงชีวิตของคุณนะตอนนี้เวลานี้จะเจอกับความหดหู่ ความเสื่องซึม ความว้าเหว่ ความทุกข์ทรมานนะคะพบเจออุปสรรค ในวิกฤตในเรื่องของการทำงานถูกใส่ร้ายป้ายสีคดีความ คดโกงจะเกิดความวิตกกังวลใจทุกข์ทรมานใจมีความหลงผิด มีทิฐิ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะการเงินก็อาจจะมีปัญหานะเกิดมาจากการใช้จ่ายเงินอย่างไม่ระมัดระวัง ฉะนั้นราหู นะอาจจะอยู่ในพื้นดวงชะตาของคุณนะ ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินทองนะคะ การหารายได้สร้างรายได้ลดน้อยถอยลงไป นะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของความรักด้วยนะ ก็ระมัดระวังสองอย่าง แล้วก็ ปัญหาในเรื่องของการที่ ทะเลาะเบาะแว้งกับบุคคลรอบข้างเพื่อนร่วมงาน มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หากคุณสงสัยว่าดวงชะตาของคุณ ถูกปิดกั้น นะคะ จากคนที่เขาทำของใส่คุณ นะคะ มาดูสิ คือด้วยการทำนายดวงนะคะ ที่จะตรวจสอบความแม่นยำ ในเรื่องของวิบากกรรมของชีวิตนะคะ ทุกคนมีวิบากกรรมของชีวิต และก็มีดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับ ระบบ ดวงดาวนะคะ อิทธิพลของดวงดาว หรือว่าอิทธิพลของ วิบากกรรมเนี่ยนะคะ ส่งผลทำให้ชะตาชีวิตของคุณถูกปิดกั้น ในรูปแบบต่างๆนะคะ อย่างเช่น ถ้าใน การทำนายดวงแบบโหราศาสตร์จะมีการ คำนวณนะคะ วันเดือนปีเกิด แล้วก็นะคะ เวลาเกิดในการตรวจสอบพื้นดวงชะตา เพื่อหาความแม่นยำในเรื่องของเอ่อ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพนะคะ แล้วก็วิบากกรรมของชีวิตว่าเจออุปสรรคเรื่องราวนะ ผลกระทบมาจากอิทธิพล ของดวงดาวรูปแบบไหนนะคะ ดาวราหู ดาวมฤตยู ดาวเสาร์กุมลักษ์นะคะ ดาวเสาร์ก็เป็นในเรื่องของโทษทุกข์ ดาวราหูนะ ถ้าไปตกอยู่ เอ่อภพเรือนนะคะ เช่น ปัตตนิ การงานนะ คู่รัก หรือว่านะคะ ดาวราหูไปตกอยู่ ภพนะคะเอ่อสุภะนะคะ หมายถึงการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเนี่ย ก็มีผลกับการที่ตัวของคุณจะมีโอกาสได้เดินทางไกลไปทำงานต่างประเทศนะคะ มันก็ทั้งมีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีในชีวิตนะคะ ก็อยากจะให้ไปตรวจสอบดวงชะตาแบบ โหราศาสตร์ด้วยนะ เพื่อที่จะทราบแน่นอนว่าพื้นดวงชะตาของคุณถูกปิดกั้น เพราะ เอ่อในเรื่องของ ไสยศาสตร์หรือว่าโหราศาสตร์นะคะ มาเดี๋ยวเราใช้ไพ่ยิปซีตรวจสอบ เอ่อเบื้องต้นนะคะ พื้นฐานของดวงชะตาของคุณว่า ตอนนี้เวลานี้นะ คุณมีความรู้สึกว่า ชีวิตของคุณถูกปิดกั้น ดวงชะตา นะคะ เรื่องอะไร แปดคทานะคะ ดวงชะตาของคุณนะคะ การทำงานของคุณมีความเจริญก้าวหน้ามีความมั่นคงนะคะ มีรายได้มีการใช้ ความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน สร้างรายได้ สร้างความมั่นคงให้ชีวิตนะบางคนท่านคือเหมือนกับ มีการทำงานเกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์นะคะ คือเคยมีรายได้เข้ามามากมายนะคะ แต่ปัจจุบันนี้คือจะต้องขยัน จะต้องเหมือนกับ ทำงานหลายๆอย่างด้วยก็ได้ บางคนท่านคือมีงานประจำด้วย มีงานโซเชียลออนไลน์อาชีพเสริมด้วยนะคะ คือเป็นคนขยัน แต่รายได้นะก็ยังไม่พอกับรายจ่ายในครอบครัว หรือว่ายังรู้สึกว่ายังมีความไม่เพียงพอ ยัง ยังรู้สึกว่ายังมีในเรื่องของ รายรับที่มันน้อยกว่าปกตินะคะ ด้วยอาจจะมีในเรื่องของ สภาวะสังคมเศรษฐกิจมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ คนนะคะอาจจะหันมาหยิบจับธุรกิจการงานแบบเดียวกันกับคุณ มีคู่แข่งมากขึ้นนะคะ ทำให้ตัวของคุณเนี่ยจะต้องมีความขยันเพิ่มมากขึ้น นะคะ ถูกอาจจะถูกปิดกั้นหรือว่าอาจจะถูกนะคู่แข่งนะคะ แย่งชิงผลงานไปเพราะว่านะมีน้องใหม่หรือว่ามีคนใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมานะความรู้ความสามารถก็โดดเด่นไม่ต่างกัน ฉะนั้นนะก็จะอยู่ที่ถ้าแบบเราทำงานโซเชียลเงี้ยก็จะมีผู้บริโภคที่เขา จะนะใช้ความพึงพอใจในการที่จะเข้ามา เอ่อบริโภคผลงานของเรานะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องมีการพัฒนาความรู้ความสามารถของเรา ให้โดดเด่น และนะเป็นที่ถูกอกถูกใจ ต่อ ผู้บริโภคนะ ฉะนั้นถ้าบอกว่าปิดกั้นเนี้ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของการมีคู่แข่งเพิ่มมากขึ้น นะ การมีในเรื่องของ เอ่อ ตัวของคุณจะต้องสร้างรายได้หารายได้เพิ่มมากขึ้นขยันมากขึ้น เคยทำคลิปหนึ่งคลิปก็เพิ่มเป็นสองคลิปสามคลิปขึ้นไปนะ จะได้สร้างรายได้มากขึ้นนะคะ ถ้าบอกว่านะดวงของคุณถูกปิดกั้นไหม คือรายจ่ายเรามีเท่าเดิม แต่รายรับเราน้อยกว่าเดิมนะ ก็อาจจะทำให้ รายได้ของคุณลดน้อยถอยลงไป นะคะ ก็ต้องยอมรับตรงนี้ แต่เราก็ต้องขยันมากขึ้น นะคะ ถามว่ามี เอ่อการปิดกั้นถูกปิดกั้นดวงชะตาชีวิตไหม ไม่ใช่เป็นการปิดกั้นแบบใช้คุณไสยอะนะคะ แต่เป็นการปิดกั้นในรูปแบบของการมีคู่แข่งเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ เราต้องขยันมากขึ้น เราต้องทำเยอะๆมากขึ้น เพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าเรามีคู่แข่ง หรือว่าเราจะต้องทำคอนเทนต์ที่ทำให้นะ ผู้บริโภคนะ คนดูสนใจนะ ในสิ่งที่เรา เอ่อ ทำคลิปออกไปอารมณ์นี้เนาะ อันนี้คือยกตัวอย่างนะคะ มาดูซิว่าถ้าหาก มีใครคิด หรือว่า จะปิดกั้นดวงชะตาชีวิตของคุณ เขา จะทำสำเร็จไหม และ สิ่งที่เขาทำหรือแม้กระทั่งคิดหรือว่าการกระทำเนี่ย เขาจะได้รับผลกรรมอย่างไรนะคะ มีใครที่ คิดปิดกั้นดวงชะตาชีวิตของคุณไหมสี่ดาบ พลังงานของคนที่เหมือนกับว่า คิดที่อยากจะปิดกั้นดวงชะตาชีวิตของคุณเนี่ย มันเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ ส่งความรู้สึกอะไรบางอย่างนะ ที่อาจจะเป็นการบ่นเป็นการพูด นะ บอกว่า เออ ขอให้มีคนนะคะ เอาชนะ เก่งกว่าคุณ ความรู้ความสามารถมากกว่าคุณนะคะ โค่นล้มคุณลงประมาณนี้มันเป็นคำพูดอะนะคะ มันเป็นความรู้สึก มันเป็นคำพูดที่อยากจะให้มีคนเก่งกว่าคุณ เหนือกว่าคุณ นะคะ ดูดวงแม่นกว่าคุณนะคะ เอ่อ ทำให้ชีวิตของคุณเหมือนกับเรียกว่า รายได้ลดน้อยถอยลงไปนะ มันเป็นคำพูด มันเป็นความรู้สึกที่เขาส่งพลังงานมาหาคุณนะคะ ประมาณนี้ คือบอกว่าเออ มันจะต้องมีแบบคนที่เก่งกว่าคุณนะคะ เหนือกว่าคุณมาเอาชนะคุณมาโค่นล้มคุณสินะ มันเป็นคำพูดแบบเนี้ย ตัวของเขาเนี่ยคือจริงๆแล้ว เขาก็อยากจะชนะคุณนะ เขาอยากจะมีรายได้เหนือกว่าคุณ เขาอยากจะเก่งกว่าคุณนะคะ แต่ว่าเนี่ยเป็นพลังงานของเหมือนเจ้ากรรมนายเวรเลยนะ ที่เขาไม่อยากจะให้คุณประสบความสำเร็จ หรือว่ามีชื่อเสียงนะคะ ประมาณที่เหมือนกับพลังงานของคนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ หรือว่าเออเป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชายก็ได้ที่คิดอยากจะ ทำให้ชะตาชีวิตของคุณหรือว่ารายได้ของคุณลดน้อยถอยลงไป นะคะ เป็นเหมือนความรู้สึก เป็นเหมือนคำสาปแช่งนะคะ เป็นเหมือนคู่แข่งในที่ทำงาน นะคะ อยากจะให้คุณแบบคือไม่อยากจะมีรายได้หรือว่าชื่อเสียงความสำเร็จนะคะ เออ เมื่อไหร่จะเหมือนกับเจอเวรเจอกรรม เมื่อไหร่จะมีเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาทำให้ชะตาชีวิตของคุณเนี่ยตกต่ำสักที และพลังงานของคนคนนี้เป็นพลังงานของคนที่เรียกว่า เหมือนถ้าเขาเป็นคู่รักคนรักของคุณในอดีตเนี่ยนะคะ เหมือนเขาบอกว่าชีวิตของเขา นะคะ คือตอนที่เขามีคุณเนี่ย ถ้าเขาเป็นคู่รักของคุณนะคนคนนี้เขาบอกว่า ถ้าเขาไม่ได้ครอบครองคุณไม่ได้เป็นแฟนคุณนะคะก็ขอให้คุณ อย่ามีคู่รักอย่ามีคนรักเข้ามาเลยอย่ามีใครมาชอบคุณเลย อารมณ์นี้แล้วอย่าให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จหรือว่ามีชื่อเสียงเลยต้องเป็นเขาคนเดียวเท่านั้น นะคะเออคนรักของคุณเนี่ยไม่อยากจะให้คุณแบบมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จร่ำรวยมั่งคั่งนะอดีตแฟนเก่าคนรักเก่า นะที่เขาหึงและหวงคุณนะคะ และเป็นพลังงานหลายๆพลังงานที่รู้สึกว่า ถ้าคุณนะเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน จะมีหลายๆพลังงานที่มีอาชีพเดียวกันกับคุณนะคะเออเขามีความรู้ความสามารถ เหมือนเหมือนกันกับคุณและเขามีความรู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยหาเงินเก่ง นะสร้างรายได้เก่งนะคะเป็นคนขยัน อ่าเป็นคนที่เหมือนกับว่า ทำงานแล้วประสบ เอ่อมีชื่อเสียงแล้วก็มีความสุขนะคะไม่ว่าคุณจะไปทำงานอะไรคุณเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานไปอยู่ที่ไหนคุณก็ประสบความสำเร็จ นะคะหรือว่างานที่คุณทำณตอนนี้ถ้าเขาทำแบบเดียวกันกับคุณรู้สึกว่าเนี่ยงานโซเชียลหลายๆคนหลายท่าน มีคู่แข่งทางด้านโซเชียลนะคะ เออผลงานทางด้านโซเชียล ที่มีคู่แข่ง นะที่มีการจับจ้องเฝ้าส่องดูผลงานของคุณ แต่เขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้ เพราะว่าคุณนะคะเออเป็นครูบาอาจารย์เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับคือไม่ได้สนใจพลังงานตรงนั้นไม่ว่าใครจะผิดหวังเสียใจอะไร นะคุณก็ไม่ได้สนใจเขาแต่คุณโฟกัสที่ชีวิตของตัวเองเนี่ยคุณพยายามทำเหมือนคุณพยายามมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเหมือนกับ เอ่อขยันแล้วก็อดทนนะคะถ้าใครหลายๆคนที่ทำงานโซเชียลจะเจอพลังงานของการที่ถูกบั่นทอน นะการคอมเมนต์ลบๆนะคะบั่นทอนกำลังใจของเรา นะคะจนทำให้ตัวของคุณเนี่ยรู้สึกแบบอาจจะเบื่อหน่ายท้อแท้ แต่นะคะคุณก็ยังเหมือนกับว่าทำมันต่อไปอ่ะนะคะเขาจะทำอะไรคุณได้ไหมแม้เขาจะส่งพลังงานลบหรือว่านะความรู้สึกปิดกั้นบางสิ่งบางอย่างนะ ทำให้นะโชคลาภของคุณการเงินการงานของคุณเหมือนหยุดไปชะงักไปในบางครั้ง เขา นะ จะแพ้ภัยตัวเองเรื่องอะไรนะคะ เขาเป็นพลังงานของคนที่อยู่ไกลจากคุณมาก ซึ่งมองเห็นความสำเร็จของคุณ รายได้และชื่อเสียงของคุณ เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้ เพราะว่าพลังงาน The Devil มันอยู่ไกลมากนะ มันไกลจริงๆ มันไม่สามารถที่จะบั่นทอนจิตใจคุณได้ คุณก็ทำของคุณไปเลยนะ คุณทำงานของคุณไป คุณขยัน นะ คุณมุ่งมั่น คุณอดทนนะ คุณตั้งใจ คุณเพียรพยายาม คุณใช้ความ อดทน ใช้ความรัก ใช้ความเมตตานะคะ คุณไม่ต้องไปแคร์ นะ เพราะว่าตัวของคุณของเป็น The Empress พลังงานของ ผู้หญิงผู้ชายที่มีจิตใจที่เมตตานะ อบอ้อมอารี มีความสมบูรณ์ พูนสุขนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปสงสัยว่าพลังงานใดๆที่จะมา ปิดกั้นดวงชะตาชีวิตของคุณเขาทำไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของคนที่อยู่ไกลมาก ตัวของเขาจะได้รับผลกรรมอย่างไร ห้าเหรียญ ถ้าเขามาปิดกั้น นะ ในเรื่องของการเงินการงานของคุณ ชีวิตของเขาก็จะถูกปิดกั้นในเรื่องของการเงินเหมือนกัน เขาจะเกิดปัญหาในเรื่องของการเงินนะ หยุดชะงัก เพื่อนสังคมรอบข้างนะคะ จะดูหมิ่นดูแคลนเหยียดหยามชวนเขาทะเลาะนะคะ และชีวิตของเขาจะ ตกอับนะคะ หมกมุ่นอยู่กับการทำงานของเขา ชีวิตเขาเหมือนกับภายนอกเหมือนยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ภายในจิตใจคุ้นคิดวิตกกังวล ตัวของเขาคิดว่าเขาอะนะคะ เหมือนได้รับความรักได้รับความเมตตานะ มีเพื่อนที่รู้ใจ แต่นะเขาทำดีทำบุญกับคนไม่ขึ้นนะ เขาก็ถูกหักหลัง เขาถูกใส่ร้ายป้ายสี เขาถูกนินทานะคะ ชีวิตของเขาไม่มีความสุข เหมือนเขามอบความรักให้ใคร มอบความจริงใจให้กับใคร แต่นะสิ่งที่เขาได้รับคือการถูกหักหลังนะคะ เหมือนทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างไป แต่นะสิ่งดีๆเนี่ยห้าถ้วย นะ เขาจะต้องเสียอกเสียใจ นะ กับสิ่งที่เขาทำให้คนอื่นนะคะ การทำงานหนักมากนะคะ มีงานหนักมากคือเหมือนถูกเอาเปรียบในเรื่องของการทำงาน ผู้หลักผู้ใหญ่เพ่งเล็งนะ จับผิด มีคนจับผิดคิดร้ายกับเขา นะคะ แม้เขาจะมีในเรื่องของการเงินการงานที่มั่งคั่งร่ำรวย ชีวิตประสบความสำเร็จ แต่เขาดูว้าเหว่ อยู่เพียงลำพัง ชีวิตไม่มีความสุขไม่มีใครอยู่ข้างเขา เขาจะต้องต่อสู้เพียงลำพังเหน็ดเหนื่อยเพียงลำพังนะคะเพื่อชีวิตของตัวเองนะถูกจับผิดดูชีวิตอึดอัดอะนะแต่ว่าคือเหมือนกับว่าเออเขาอาจจะมีบุญเก่าหนุนนำชะตาชีวิตของเขานะคะทำให้ตัวของเขาเนี่ยนะมีชื่อเสียงแล้วก็ความสำเร็จ แต่เขายืนอยู่เพียงลำพังท่ามกลางความสำเร็จนะคะอืมเขาก็คงจะนอนกอดเงินกอดความสำเร็จของเขา แต่เขาไม่มีใครอยู่เคียงข้างเขานะคะ นี่คือความทุกข์ของเขาที่เขาจะได้รับนะคะ คือเขาปิดกั้นการเงินการงานชีวิตของคุณนะคะ เขาสาปแช่งคุณ อนาคตของเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ ชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไร Queen of Cups นะคะ พลังงานของเขานะคะเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตานะคะ อ่อนโยนนะคะ ชอบช่วยเหลือ ชอบทำบุญนะ ใจบุญสุนทาน แต่เขาเหมือนกับมักที่จะได้รับโอกาสดีๆนะคะ จากบุญกุศลที่เขาทำนี่แหละนะ แต่ในเรื่องของอาชีพการงานของเขาเนี่ยอาจจะถูกบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะ มองเขาเป็นคู่แข่ง มองเขาเป็นศัตรูนะคะ รายได้ของเขาอาชีพของเขาสร้างความสำเร็จให้กับเขาก็จริง แต่ชีวิตของเขาเหมือนโดดเดี่ยวอยู่เพียงลำพังนะ พอประสบพบเจอปัญหาแบบเพื่อนสังคมรอบข้างเห็นเขาโดดเด่น เขาก็มักที่จะถูกอิจฉานะ ถูกเอารัดเอาเปรียบนะ ถูกบั่นทอนนะในด้านของจิตใจเนี่ยนะ คือแบบชะตาชีวิตของเขาจะต้องชดใช้เวรกรรมในสิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะ เขาจะปฏิเสธไม่ได้ ในผลกรรมที่เขาเคยทำกับคุณนะคะ นี่คือวิบากกรรมของคนที่เขาคิดจะปิดกั้นดวงชะตาชีวิตของคุณ หรือว่าสาปแช่งคุณนะคะ คือเขาก็ได้รับผลกรรมของเขานะไปจนกว่านะคะ เรียกได้ว่าทำกับคุณนะ ไว้แค่ไหนก็ได้รับผลกรรมแค่นั้นนะคะ แต่เขาเป็นคนจิตใจดีนะ ชอบทำบุญอยู่นะ ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปัน ก็เลยมีผลบุญผลกุศลตรงเนี้ยนะคะ ทำให้ตัวของเขาเนี่ยได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลและมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบ้างนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ